สวัสดีจ้าทุกคน ยามมื้อเช้าพี่น้อง สิมาเฮ็ดลาบไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ก็โตเหลืองๆ ผู้ไก่โตบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ผู้กะหน้าพี่น้องเอ้ย กินตัวน้อยว่าจังได๋ มันบ่มีแนวซอยตัวน้อย ตัวใหญ่ไคแน่ ลาบไก่ก่อนเด้อ คลิปข่อยก็บ่ค่อยลงทุนดอกพี่น้องเอ้ย กินแต่ของอยู่นำเฮือนเด้อพ่อแม่พี่น้อง วิวมันก็บ่แตกต่างหยังกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ มีกินนำเฮือนก็กินไป สิมาลงทุนอีหยังแท้ อันนี้ก็อาหารดีแล้ว แกงหน่อไม้นะก็ของมักพี่น้องเอ้ย สองสามมื้ออยากโลดแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งตำ ตัวนี้เด้อซื้อนี่กะ คันแม่นซื้อนะกะ บ่แม่นเกือบ 200,000 พุ้นบ่นี่ อยู่ตลาดเด้อ เนี่ยไก่ตัวนี้ อันนี้ไคแต่เฮามีไก่ในคอกเอง เฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง ตัวอ้วนอันนี้ เบ่งๆ พี่น้อง เอามาคั่วพริก
อันทางไอ้คิงก็คั่วหมากเผ็ด คั่วพริกแห้ง
ซอยเฮ็ดลาบเด้อพี่น้องเด้อ สิลาบไก่ ลาบไก่บ้าน โอเคลูก
แล้วก็ต้มไก่ ต้มไก่นี่แม่ ใส่หม้อน้อยๆ
ใส่กะปิ
อัดแน่นขนาด ตัวนี้แม่เราก็ตำ แม่เฮ็ดแจ่วบ่
แจ่วกะปิ นี่มีหน่อไม้ต้มเด้อลูก เอาทำการขั่วเฮ็ดลาบพี่น้องเอ้ย
แม่สิเฮ็ดลาบสุกบ่
อ่ะ แม่ขั่วก็ต้องสุกติ ไก่ไผสิลาบดิบลูก มันเหมือนเนื้อ
แต่เป็นเนื้อแล้วเฮ็ดดิบ
กินนำแม่บ่ ลาบไก่
อิ่มแล้ว
ให้แม่จงให้บ่อน กินกับข้าว หึ อีก ใส่น้ำปลา โอเคพี่น้อง คนลาบกัน แม่แบ่งไปป้อนน้อง พอ
แบ่งไว้ป้อนเมฆน้อย ของน้องเมฆน้อย
ของเมฆ
มีไฟแจ้ง
มา คนลาบมัน
ตัก ເພິ່ນລາບ.
ໝາກເຜັດນີ້ກໍຊື້ແບບມາຂົ້ວເອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂົ້ວຕຳເອງ.
ຂົ້ວຕຳເອງ. ໝາກເຜັດເຂົ້າຂົ້ວ ແລ້ວກໍບີບມະນາວລົງໄປ ໃສ່ອີກ.
ພໍ ສົມໂພດ.
ໄດ້ແລ້ວ ໃສ່ຜັກອີກ.
ຫອມລາບລູກ.
ໃສ່ຜັກຫອມ.
ໃສ່ຜັກຫຼາຍໆ.
ໃສ່ຜັກຫຼາຍໆເລີຍ.
ບໍ່ຕ້ອງປະຢັດຜັກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຜັກມີຫຼາຍ.
ຮຽບຮ້ອຍຈ້າ ລາບໄກ່.
ມື້ນີ້ກໍຕັກຕົ້ມໄກ່ໃສ່ຖ້ວຍ.
ນ້ອຍໂພດ ນ້ຳເຫັນບໍ່ ມັນແຫ້ງ.
ນ້ຳມັນແຫ້ງ.
ເລີຍແມ່ບອກໃຫ້ເອົາຫຼາຍໆ.
ບັດນີ້ກະຕຽມແລ້ວເບິດແລ້ວ ອີ່ແມ່ກະເຮັດຂອງກິນແລ້ວເບິດແລ້ວ. ອັນນີ້ກະຕົ້ມໄກ່ ອັນນີ້ກະລາບ ລາບໄກ່ບໍ່ແມ່? ແລ້ວກະມີແຈ່ວກະປິ ແລ້ວກະໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະເຮັດແລ້ວເບິດແລ້ວ ຂອງກິນກະຈົນ 11 ໂມງ. ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ ເບິດສູ່ຜູ້ຄົນເດີຈ້າ.
ຝົນຕົກລັດທາງນ້ອງລຸ້ງເລີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີກິນເຂົ້ານຳກັນ. ເອົ້າ ເຂົ້າຄືບໍ່ນ້ອຍແທ້. ເອົາຕັ່ງຕົວນັ້ນມາຕັ້ງນີ້ລູກ ຕັ້ງຢູ່ວາງ. ເຂົ້ານີ້ກໍຊິໄດ້ຊື້ໃໝ່ແລ້ວລະ. ອ່ະ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າເດີ. ກະໜ້າເພິ່ນບໍ່ກິນໄກ່ນີ້ຫະ. ໄກ່ເພິ່ນແພງ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ກິນ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ລ້ຽງມາແພງໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍລ້ຽງມາກິນ. ຍາມມັນມີຂອງກິນມາກໍກິນໄກ່ໃນຄອກ. ແພງເຮັດຫຍັງ? ຕົ້ມສູ່ລູກສູ່ເຕົ້າກິນ. ໄກ່
ບໍ່ໄດ້ກິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອີ່ມກິນວຸ້ນເສັ້ນນະ.
ໄກ່ເຍອະໆຢູ່ ບໍ່ຊິປ່ອຍໃຫ້ຕົວເອງຫິວ ບໍ່ແມ່ນໄດ໋.
ເອົາລະ ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເຂົ້າອີກ ກິນຈັກດອກແລ້ວເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ.
ນະ ຈົນເປັນຊີ້ນນະ ດຽວໄປເອົາມາຂ້າງນອກຫັ້ນ.
อีแม่เราก็กินของลาวเลยพี่น้อง หักแบ่งไว้แล้ว บัดเราอยากเราก็กิน
กินวุ้นเส้น กินวุ้นเส้น ทำลายก็แบ่งไว้ ทำลายก็ยา บัดก็อยากก็ต้นนั่นบ่ายๆ แล้วก็สิอยาก 11 โมงกินวุ้นเส้น
โอ้ย แซ่บเด้อ บ่มีคนกินนำเนาะพี่น้อง ออนซอนเด้อคนบ่กิน
แล้วเราก็มากิน
อย่าให้เห็นเด้อ มาลอยกินนะ ແຊບຫຼາຍລູກເອີຍ.
ຍາມເພິ່ນຫິວໄດ້ແລ້ວກໍມາກິນ. ຫື? ຍາມລາວຫິວໄດ້ແລ້ວກໍມາກິນ.
ມາກິນແມ່ກໍຊິທ້ວງແລ້ວແຫຼະ.
ມັນບໍ່ມີແນວກິນ ມີແຕ່ໄກ່ກັບລາບ.
ແມ່ລ້ຽງໄວ້ກິນລູກ ບໍ່ລ້ຽງໄວ້ຂາຍ ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງໄວ້ແພງ. ສັດມັນເປັນອາຫານຂອງຄົນ ໄກ່. ເພິ່ນເຂົາຊິຂາຍບໍ່ນຳຕະຫຼາດ ໝູ ເຫັດ ເປັດ ໄກ່ ຊື້ເຂົາມາແຕ່ເຂົາຂ້າແຕ່ຍາມໃດ ຈົນເປັນຢາງໜຽວແລ້ວ ມາຂາຍ ຂາຍບໍ່ອອກ ມາຕົ້ມກໍບໍ່ແຊບ ມັນບໍ່ຄືສົດໆແນວນີ້. ສົດໆແນວນີ້ເຮົາຂາຍກິນເອງ ແຊບລູກເອີຍ.
ມາເຈັດແລ້ວ. ແຕ່ລວມກັນກໍ 13.
เอาไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้จ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า แซ่บต้มไก่นี่จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย